เอาเพื่อนๆสวัสดีครับ เพื่อนๆครับคลิปนี้นะผมจะรู้สึกง่วงเพลียก็เพลียครับ เพื่อนๆเคยเป็นแบบภูมิใจกันบ้างไหมครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยเคยอดนอนมากที่สุดกี่วันครับ แล้วถ้าอดนอนเนี่ยอาการมันจะเป็นยังไงอะครับ สถิติโลกของคนอดนอนอยู่ได้นานถึง11วันซึ่งทำลายสถิติของเดิมที่264ชั่วโมงแต่ทั้งนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนมายืนยันว่าคนเราหรือหมายถึงทุกคนนี่แหละจะสามารถอดนอนได้นานสุดกี่วัน อดนอนกี่วันอาการเป็นอย่างไร อดนอน1วันง่วงนอนหงุดหงิดมีสมาธิความจำสั้นลงอาจเกิดการตัดสินใจผิดพลาดรวมถึงกล้ามเนื้อจะรู้สึกตึงๆไม่สบายตัวเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการอดนอนได้1วันกับอีก12ชั่วโมง การตอบสนองของอารมณ์จะมีผลคล้ายกับการอดนอน1วันแต่จะกระทบกับระดับฮอร์โมนความเครียดเพิ่มขึ้นเนื่องจากการอดนอนไปกั้นการทำงานของร่างกายตามธรรมชาติที่มีผลต่อฮอร์โมน และการที่เราตื่นตัวตลอด2วัน มันยังส่งผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายบางคนอาจเกิดอาการผิวหน้าไม่เรียบเนียนโทรมและเกิดอาการสิวอักเสบได้ อดนอน3วัน อัตราการเต้นของหัวใจช้าลง รู้สึกหงุดหงิด หดหู่ รู้สึกเหนื่อยล้ามาก อาการคล้ายคนป่วย มากกว่า3วัน นอกจาก จะกระทบต่อจิตใจของเราแล้วร่างกายยังมีอาการเปลี่ยนแปลงที่แย่ลงด้วยความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆตามมาจนรักษาได้ยากต่อให้เรากลับไปใช้ชีวิตตามปกติก็ตามเช่นอาจเกิดโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคอ้วนโรคภาวะซึมเศร้า สรุปนะครับเด็กและวัยรุ่นควรได้รับการนอนพักผ่อนให้เพียงพอมากกว่าผู้ใหญ่เพราะร่างกายและสมองของเรายังต้องได้รับการพัฒนาจึงควรที่จะนอนพักผ่อนให้เพียงพอเป็นอย่างยิ่ง เพราะการอดนอนในระยะเวลานานๆจะทำให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงและหยุดชะลอระบบการทำงานของร่างกายอีกด้วย แต่ผลกระทบจะมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ